สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีฮะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงาม ที่ไม่สนหรือสนไทยใดๆบนโลกแห่งนี้คุณผู้ชมนะฮะ เรามาพูดถึงในส่วนของงานแถลงข่าวเวที Miss Universe Thailand กันนะ เพิ่งจะจบไปนะครับ ต้องบอกว่างานแถลงข่าวที่เกิดออกมาก็คืองานแถลงข่าวแบบออนไลน์นะ ที่ไม่มีแบบไม่มีโชว์ ไม่มีอะไรที่มันเลิศๆให้เราดูนะครับ คือในปีเนี้ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือเราชอบปีที่แล้วมากกว่างานแถลงข่าวมันดูตระการตามีโชว์มีแบบแสงสีเสียงให้เราได้ดูอะนะครับแต่ว่าปีนี้ด้วยแบบสถานการณ์ที่หลายคนน่าจะรู้กันนะฮะมันเลยทำให้ต้องเป็นการแบบเหมือนทำออนไลน์เหมือนแบบว่ามีกราฟิกเข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งถามว่าทำได้ดีในในสถานการณ์แบบนี้ไหมก็เรียกได้ว่า ที พี เอ็น ทำได้ทำได้ดีทีเดียวนะฮะแต่มันเป็นการแถลงข่าวที่แบบ มันก็น่าเบื่อเนาะเราชอบปีที่แล้วมากกว่านะครับแต่คือสปอนเซอร์ก็คืออยู่แน่นเวอร์อยู่แน่นมากๆคือไม่น่าเชื่อว่าในช่วงแบบเศรษฐกิจซบเซาแบบนี้นะฮะก็สปอนเซอร์ของเวที Miss Universe Thailand ก็ยังแน่นแบบแน่นกรุบอยู่นะฮะแน่นยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมงในปีนี้ก็ต้องขายของให้สปอนเซอร์ได้ด้วยเช่นกันนะฮะสปอนเซอร์เยอะคนมงก็ต้องเลิศนะจ๊ะคนมงก็ต้องเลิศบอกเลยนะฮะ อ่ะลืมบอกไปใครเข้ามานะฮะกด <laughs> subscribe กันด้วยนะฮะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะฮะแต่ใดๆจะบอกว่าสิ่งหนึ่งที่พวกเราโดนแกงในวันนี้คืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชม สิ่งที่เราโดนแกงในวันนี้ก็คือคุณป้าพอลล่าเทแล้วหนึ่งกลุ่ม <laughs> เทแล้วหนึ่งกลุ่มนะฮะก่อนหน้าคือเคยบอกว่าคุณป้าพอลล่าเนี่ยจะมาร่วมงานแถลงข่าวก็คือจะวิดีโอคอลมาได้ๆจากอเมริกาแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลาก็คือเทหนึ่งเทหนึ่งบอกว่าอะไรรู้ไหมไม่สามารถที่จะเข้าออฟฟิศได้เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใดๆทำให้ป้าพอลล่าไม่สามารถที่จะเข้าออฟฟิศได้ นะฮะ อ่ะ <laughs> วิดีโอคอลแม่ พอลล่ามีโทรศัพท์ไหมจ๊ะพอลล่าเธอมีโทรศัพท์หรือเปล่าที่บ้านเธอมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมนะฮะ สี่จี ห้าจี ถึงหรือเปล่า แค่นี้เธอก็สามารถวิดีโอคอลได้แล้วไม่จำเป็นที่จะต้องไปออฟฟิศหรือเปล่าอันนี้ก็แอบงงงอยู่นิดนึงนะฮะ พอลล่าเธอแกงตั้งแต่ยังยังที่ไทยยังไม่ได้ตัวแทนเลยนะพอลล่าเธอแกงแล้วนั้นหนึ่งนะฮะอันนี้ก็แบบแอบเคืองเบาๆนะฮะแอบเคืองเบาๆนะครับอ่ะเรามาพูดถึงในส่วนของกำหนดการเวที Miss Universe Thailand ปีนี้กันนะครับว่าแต่ละวันเนี่ยตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจนถึงวัน final จะมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะเริ่มวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเก้ากันยายนก็จะเป็นในส่วนของการเปิดรับสมัครนะฮะสาวงาม ในการประกวดในครั้งนี้นะครับทุกคนก็สามารถที่จะไปสมัครได้นะครับที่เว็บ Miss Universe Thailand โดยตรงเลยนะครับไปสมัครได้เลยนะใครอยากเป็น Miss Universe Thailand ใครอยากที่จะเป็นมงสามของประเทศไทยอ่ะลองไปสมัครกันดูนะครับ จากนั้นก็จะมีการคัดเลือกใดๆจะมีการแบบสัมภาษณ์ผ่านโทรศัพท์จะมีการวิดีโอคอลจะมีการเฟ้นหาสาวงาม จนเหลือแค่หกสิบคนสุดท้ายนะครับหกสิบคนสุดท้ายที่ประกาศก็จะมีการวิดีโอคอลไปบอกนะฮะแล้วคนดูอย่างเราเนี่ยก็จะได้เห็น reaction นะฮะหกสิบคนว่าตัวเองผ่านเข้ารอบแล้วเราจะได้เห็น reaction ของสาวงามเหล่านี้กันว่าจะเป็นอย่างไรโดยจะมีการ เหมือนเป็นน่าจะเป็นคอนเทนต์หนึ่งนะของเวที Miss Universe Thailand นะเราก็จะได้ดูกันนะครับสำหรับการ reaction นะฮะผู้ประกาศผล หกสิบ คนสุดท้ายนะว่าใครได้เข้ารอบกันบ้างนะฮะในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยวันที่หนึ่งนะก็จะเป็นในส่วนของรอบ keyword นะฮะแน่นอนว่ารอบ keyword ก็ต้องมีเพราะถือว่ารอบ keyword มันก็เป็นในส่วนของ signature ของเวที Miss Universe Thailand ไปแล้วนะปีที่แล้วต้องบอกว่ามันตาตึงจิตตาตึงใจมากในส่วนของรอบ keyword แล้วคนที่แบบทำให้เราแบบอืมสะพรึงก็คือเชอเอมเข้าใจไหมสะพรึงก็คือเชอเอมในปีที่แล้วนะฮะแล้วก็อีกหลายคนมากอย่างเอมมี่อย่างเงี้ยปีที่แล้วก็ทำได้ดีมากนะครับปีนี้ก็ต้องมีถูกต้องไหมมันก็ต้องมีแล้วพิธีกรก็ยังอยู่ก็คือคุณเบกกี้นะยังอยู่ในรอบของ keyword นะฮะต้องรอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ production จะเหมือนปีที่แล้วไหมที่แบบว่าไฟส่องมาที่แบบตัวเองคนเดียวอะไรอย่างนี้แบบมันตื่นเต้นแบบตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นจะมีอยู่หรือเปล่านะฮะรอดูกันนะฮะ แล้วถามว่าจะมีในส่วนของ tiara อยู่ไหมก็ยังคงต้องมีนะฮะ เอ็ม ยู ที ก็คือ เอ็ม ยู ที แล้วคนที่ได้ tiara เนี่ยก็จะผ่านเข้ารอบ สามสิบ คนสุดท้ายทันทีโดยอัตโนมัตินะครับแต่การที่จะได้ Golden Tiara ก็คือคุณต้องได้คะแนนโหวตเกินครึ่งจากกรรมการที่อยู่ณตรงนั้นนะฮะยกตัวอย่างเช่นมีกรรมการอยู่สิบคนนะกรรมการสักห้าคนหกคนต้องยกมือให้คุณนะถึงจะได้ Golden Tiara นะครับแต่เขาก็ไม่ระบุนะว่า Golden Tiara เนี่ยมีกี่ตำแหน่งนะฮะก็ต้องมารอดูกันนะครับแต่เราคิดว่าถ้าใครตอบคำถามในรอบ keyword จึงแล้วคือได้ใจกรรมการอ่ะมันก็คงจะไม่ยากนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเอมมี่น่าจะเป็นเป็นคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดนะฮะในส่วนของรอบ keyword นะฮะเอมมี่ปีที่แล้วคือตาตึงมากแบบกรรมการเกือบทุกคนยกมือให้นางได้เป็น Golden Tiara นะครับ มาต่อกันที่ วันที่สองนะฮะวันที่สองก็จะเป็นในส่วนของการลงนามใดๆการเซ็นรับข้อตกลงนะฮะแล้วก็มอบสายสะพายนะฮะจะมีการปฐมนิเทศใดๆก็จะเกิดขึ้นในวันที่สองนะครับ ส่วนต่อไปวันที่เจ็ดนะฮะก็จะเป็นการเผยโฉมนางงามอย่างเป็นทางการเผยโฉมสามสิบคนสุดท้ายอย่างเป็นทางการต่อหน้าสื่อมวลชนนะฮะก็จะมีการเดินลงบันไดเลื่อนอย่างที่ทุกคนเคยดูในในทุกปีนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะจัดขึ้น ได้หรือเปล่านะครับเพราะด้วยนะ ด้วยแบบไม่สามารถที่จะรวมตัวกันเยอะได้คุณผู้ชม จริงๆก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะสำหรับเวที Miss Universe Thailand นะฮะแต่ว่าห้างเปิดได้แล้วไหมอ่ะห้างเปิดได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ห้างเปิดได้มันก็เหมือนการแบบคนไปรวมตัวที่ห้างเหมือนเดิมปะมันก็ต้องจัดได้ถูกต้องไหมเออจัดได้แหละน่าจะจัดได้นะฮะแล้วก็น่าจะเป็นที่ไอคอนสยามนะฮะรอดูกันนะฮะเพราะว่ารอบนี้ก็คือสนุกเหมือนกันเนาะการแบบนางงามเดินลงไปเรื่อยแล้วก็มีการตอบคำถาม keyword นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยน่าจะสนุกนะฮะ ส่วนวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้าตุลาคมจะเป็นในส่วนของการเก็บตัวนะครับซึ่งปีนี้ก็จะเก็บตัวที่ เขาใหญ่นะฮะเป็นการเก็บตัวที่เขาใหญ่ นะ วันที่สิบเจ็ดตุลาคมรอบห้องดำ นะรอบห้องดำไม่รู้ว่าปีนี้เราจะได้ดูถ่ายทอดหรือเปล่านะนะครับวันที่สิบเก้าตุลาคมเป็นในส่วนของรอบชุดว่ายน้ำนะฮะซึ่งปีนี้คุณแม่ปุ้ยบอกว่าไม่ได้จัด ริมสระไม่ได้จัดข้างสระอะไรอย่างเงี้ยนะ จะจัดยังไงอ่ะไม่ได้จัดข้างสระเดินบนเขาใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ เดินยังไงวะไม่ได้จัดข้างสระหรือว่าจะเป็นการจัดแบบออนไลน์หรือเปล่านะฮะจะแบบ Miss Earth ก็น่าสนใจนะ Miss Earth Thailand น่ะคือต้องบอกว่าเวที Miss Earth Thailand น่ะจัดรอบชุดว่ายน้ำได้ดีได้เลิศได้ตาตึงมากนะครับแล้วได้มีโอกาสได้ดูนะต้องบอกว่ามุมกล้องดีนะฉากดีแล้วคือแบบกราฟิกใดๆคือดีอ่ะดีมาก Miss Earth คือทำรอบชุดว่ายน้ำได้ดีมากนะฮะ Miss Earth Thailand นะย้ำว่า Miss Earth Thailand นะครับ ดี นะฮะมุมกล้องดีแบบเดินแบบกลางทะเลทรายกรุบกรุบโอ้โหยิ่งมาเราดูว่า Miss Universe Thailand จะมาในรูปแบบไหนถ้าไม่ใช่การเดินริมสระ ถ้าไม่ใช่การเดินริมสระจะเป็นการเดิน ยังไง นะครับ วันที่ยี่สิบสองตุลาคม รอบ Preliminary นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมจะเป็นในส่วนของ รอบ Final นะฮะซึ่งคุณแม่ปุ้ยก็ไม่บอกรายละเอียดว่า Final จะยังไงจะมีแขกรับเชิญจะมีนักร้องเป็นคนไหนนะค่าบัตรเท่าไหร่จะแพงเหมือนปีที่แล้วหรือแพงยิ่งกว่าก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ คือมันก็ยังมีสอง choice อยู่ก็คือจัดแบบออนไลน์ก็คือไม่มีผู้ชมนะกับอย่างที่สองก็คือให้เข้าไปดูได้อะไรเงี้ยก็ยังไม่มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ต้องรอดูกันรอดูสถานการณ์นะคาดว่าจะได้คำตอบประมาณปลายเดือนกันยาประมาณนี้อาจจะนะครับ นะ อืมคือตอนนี้เหมือนกอง Miss Universe Thailand เนี่ยจะต้องทำงานแบบคิดแผนไว้ไว้สองตลบอะตลบแรกคืออาจจัดไม่ได้ต้องจัดแบบออนไลน์จัดในสตูดิโออะไรเงี้ยกับแผนที่สองคืออ่ะจัดได้ให้คนดูเข้ามาดูอะไรเงี้ยคือจะต้องคิดงานสองตลบอะคุณผู้ชมซึ่ง เราว่า ที พี เอ็น แกร่งนะ แกร่งแข็งแกร่งมากแล้วคือ create เลิศนะดูจากงานแถลงข่าวในวันนี้คือมันเลิศจริงนะ คือแบบมุมกล้องแบบจากดาวอังคารอะไรเงี้ยคือเวอร์มากเวอร์เวิร์นเวิร์นเวอร์มาก นะฮะแต่อย่างที่บอกไปชอบปีที่แล้วมากกว่ามันสนุกกว่ามันแบบมันตื่นตาตื่นใจกว่าอย่างเงี้ยนะฮะแต่ก็ทำได้ดีแหละนะในวันนี้นะครับแล้วปีนี้นะฮะคุณผู้ชมนางงามที่ได้รับการโหวตสูงสุดนะฮะ Miss Vote นะฮะ Miss Vote ก็ยังมีอยู่ในปีนี้นะครับซึ่งคนที่ได้ Miss Vote เนี่ยก็จะเดินเข้ารอบไปเลยจ้ะสิบคนสุดท้ายแบบสวยๆกรุบๆถึงแม้ว่าคุณจะตกรอบยี่สิบคนสุดท้ายก็ตามนะฮะแต่ว่า โอเคแหละบ้านฉันโหวตเยอะบ้านฉันเงินแน่นก็โหวตไปเลยเข้ารอบสิบคนสุดท้ายไปเลยนะฮะรางวัลนี้เหมาะกับนางงามที่ไม่ใช่ตัวเต็งนางงามที่แบบว่าบ้านรวยอ่ะเอาไปเลยจากตำแหน่งนี้เชิดเชิดเลิศๆนะก็โหวตผ่านแบบช่องทางทูต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งบอกว่าการโหวตของเวที Miss Universe Thailand นี่คือแบบ ยิ่งกว่านะคือยิ่งกว่าหลักล้านเลยนะคุณผู้ชมการโหวตทีนึงอะนะฮะอย่างปีที่แล้วคือโหวตแบบโหวตแข่งกันยิ่ง เสียไปหลายล้านเลยนะเอาจริงๆนะฮะปีนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่แพ้กันนะครับอืมนั่นแหละใครบ้านรวยก็โหวตไปเลยจ้ะเชิดๆนะฮะ มาในส่วนของการประกวดรอบชุดราตรีแล้วก็การประกวดชุดประจำชาติปีนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ชุดราตรีเนี่ยเขาจะคัดจากสิบชุดสุดท้ายนะครับคัดจากสิบชุดที่ได้รับการตัดสินจากกรรมการก่อนนะฮะด่านแรกคือตัดสินจากกรรมการคัดมาจากรอบ prelim นะจากรอบ final นะสิบชุดที่สวยที่สุดจะโดนคัดมานะฮะแล้วก็มาเลือกโดยห้าชุดสุดท้าย โดยแฟนคลับนางงามนะครับจากออนไลน์โหวตมาเลยจ้ะโหวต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 อยากให้ชุดไหนเป็นห้าชุดอยากให้ชุดไหนเป็น Universe โหวตมาห้าชุดนี้ก็จะผ่านกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งนะฮะก็ไปทำชุดให้นางงามนะฮะแล้วกรรมการก็จะเลือกจะตัดสินอีกครั้งหนึ่งนะฮะนางงามก็จะตัดสินอีกครั้งหนึ่งว่าฉันมั่นใจที่จะใส่ชุดไหนไป Universe ไป Final อะไรเงี้ย ประมาณนั้น นะครับเหมือนปีที่แล้วเลยเหมือนปีอแมนด้าเลยนะซึ่งชุดที่ได้ไป Universe เนี่ยชุดไหนที่ได้หยิบใส่รอบ Final Universe จะได้เงินรางวัล หนึ่งแสน ชุดไหนได้ใส่รอบ Prelim Universe จะได้เงินรางวัล ห้าหมื่น บาท คุณผู้ชมกรุบกรุบเก๋ๆจ้ะนะฮะ แล้วเราก็เชื่อว่าชุดราตรีจะไม่แกล้งนางงามไทยอีกแน่นอนนะเพราะว่าผ่านกระบวนการ คัดเลือกนะผ่านกระบวนการโหวตผ่านกระบวนการคัดเลือกแน่นอนชุดสวยแน่นอนนะจ๊ะในส่วนของชุดประจำชาติปีนี้จะมาในคอนเซปต์ของมวยไทย มวยไทยยังไงก่อน นะฮะต้องบอกว่าคุณแม่ปุ้ยคือรู้สึกว่าเขาจะอินกับโอลิมปิกเนาะนะฮะคือเพิ่งผ่านโอลิมปิกมาเขาก็เลยอยากได้ ชุดประจำชาติที่มันบ่งบอกถึงกีฬาอะไรเงี้ยแล้วกีฬาอะไรล่ะบ้านเราอ่ะก็ต้องเป็นมวยถูกต้องไหมก็เลยเป็นมวยไทยอะไรเงี้ยพวกฝรั่งมาก็ต้องมาเรียนต่อยมวยอะไรเงี้ยใส่กางเกงมวยไทยอะไรเงี้ยก็ต้องมีถูกต้องไหม ก็เลยเป็นที่มาของ ชุดประจำชาติในคอนเซปต์ของมวยไทยนะครับ ซึ่ง ถ้าพูดถึงชุดมวยไทยของเวที Miss Universe เนี่ย เราก็ต้องนึกถึงชุดของแก้มกวินตาโพธิจักรนะชุดนั้นคือบอกว่าเป็นชุดมวยไทยที่ตาตึงจิตตาตึงใจเลิศที่สุด แล้วก็ยังไม่มีชุดไหนที่ล้มได้นะฮะ คือต้องบอกว่าชุดนั้นเป็นชุดที่ได้รับการคัดเลือกจากการประกวดปีแรกเลยที่มีการจัดการประกวดในส่วนของชุดประจำชาตินะเพื่อที่จะหาชุดที่ไป Universe อะไรเงี้ยแล้วชุดนั้นก็ชนะมาแล้วก็เป็นชุดที่แบบโอ้โหก๊อปปี้ทั่วบ้านทั่วเมืองอะไรเงี้ย ทุกเวทีที่มีแดนเซอร์จะต้องมีชุดมวยไทยของแก้มกวินตาอยู่ นะครับอืม ก็ปีนี้จะเป็นไทยไทยในรูปแบบไหนนะฮะเพราะว่าแก้มเป็นมวยไทยในรูปแบบของมวยไทยโบราณอะไรเงี้ยนะแต่ว่าปีนี้จะอย่างไรจะเป็นมวยไทยโบราณอยู่ไหมหรือว่าจะเป็นมวยไทยแบบรูปแบบสมัยใหม่ใส่เป็นกางเกงมวยไทยอะไรอย่างนี้หรืออย่างไร นะครับมารอดูกันนะฮะแต่คนที่ได้มงกุฎในปีนี้นะฮะก็ต้องไปเรียนพื้นฐานการ present แบบมวยทงมวยไทยอะไรก็ต้องมาศอกเข่าเตะก็ต้องมานะกรุบกรุบ นะความ present ก็ต้องกรุบกรุบนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะฮะแต่คิดว่ามันน่าจะเป็นชุดที่แบบร่วมสมัยเนาะชุดแบบออกแฟชั่นอะไรเงี้ยด้วยแบบว่ายุคสมัยผ่านไปอะไรเงี้ยคุณผู้ชมนะฮะมารอดูกันว่าชุดจะออกมารูปแบบไหนจะเหมาะกับคนใส่หรือเปล่าไม่รู้ว่าปีนี้คนมงเนี่ยรูปแบบจะออกมาในลักษณะอย่างไรนะครับ อ่ะใดๆก็ต้องบอกว่าปีนี้คนที่ผ่านเข้ารอบหกสิบคนจะได้เงินรางวัลไปเลยจ้ะกบๆค่ารถค่าเสียเวลาใดๆนะฮะ ห้าพัน บาท ห้าพัน บาท เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะจะตกรอบยังไงโอเคฉันก็มีค่าแท็กซี่กลับบ้านมีค่าน้ำมันกลับบ้านจ้ะหนึ่งกลุ่มนะ คนที่ผ่านเข้ารอบสามสิบคนนะฮะไปประกวดเนี่ยไปเก็บตัวเนี่ย สองสาม อาทิตย์เนี่ยอ่ะก็ยังได้เงินกลับบ้านอีก หนึ่งหมื่น นะฮะก็ยังได้ค่าเสียเวลาอีก หนึ่งหมื่น นะจ๊ะส่วนคนชนะ Miss Universe Thailand ก็จะได้เป็นเงินสดหนึ่งล้านบาทได้บ้านได้รถ นะครับเลิศ เลิศเลิศ นะประมาณนี้สำหรับการแถลงข่าวเวที Miss Universe Thailand ในปีนี้นะครับ ในส่วนของ ทีม Expert ในปีนี้ก็ยังคงมีอยู่นะฮะ ทีม Coaching Runway Coach ก็จะเป็นในส่วนของหน้าที่ของพรฟ้านะครับพรฟ้าก็จะมาดู ในส่วนการเดินนะฮะในส่วนของ performance ของนางงาม ปีนี้เขารับรองว่าไม่มีบ้งไม่มีบูดไม่มีบ้งไม่มีบูดแน่นอนนะฮะ อืม จะยังไงล่ะพรฟ้านะบุคลิกภาพก็ต้องมาหนึ่งการเดินก็ต้องมาหนึ่ง นะไม่โป๊ะไม่โบ๊ะไม่บะไม่ตุยแน่นอนแม่ แล้ว การแต่งหน้า โดย พี่ป้อมวินิตนะฮะซึ่งเคยทำมาแล้วปีฟ้าใส นะฮะแล้วก็มีครูเงาะใดๆเข้ามาร่วมอีกเอ๊ะจะยังไง <laughs> จะยังไงนะฮะมารอดูกันนะครับ เนาะประมาณนี้นะฮะอ่ะ <laughs> คร่าวๆเนี่ยสำหรับการแถลงข่าวนะครับ มาดูกันนะฮะมาดูกันว่า สาวงามนะจะมีใครที่แบบ เฉิดฉายจัดจรัสกันบ้างนะฮะสำหรับในปีนี้ใครที่คู่ควรนะกับคอนเซปต์ Power of Passion Power of Passion สตรีผู้ทรงพลังยิ่งกว่า จะเป็นใคร นะกับการเตรียมตัวไม่ถึงสองเดือน เดือนกว่าๆคุณก็จะไป Universe แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มงปีนี้ใครที่ไม่พร้อมนะ งานหนักบอกเลยว่างานหนักนะจ๊ะแม่ อ่ะประมาณนี้นะฮะสำหรับการแถลงข่าวเวที Miss Universe Thailand นะฮะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเอาไว้คลิปหน้าจะพูดถึงผู้เข้าประกวดเซตที่สองกันว่ามีใครกันบ้างมา recap กันนะฮะงานนี้ต้องบอกเลยนะว่า <laughs> นอกจากคุณจะ power of passion แล้วคุณต้องมีความ real you อยู่เหมือนกันนะฮะไปดูกันว่านางงามคนไหน เข้าคอนเซปต์อะไรกันบ้างนะฮะอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะวันนี้ไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ ไป